สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เรามาดูข่าว chelsea ช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ โรม่าจ้องจะเซ็นฟรีมูฟซอนด้าหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทางโกสื่อเจ้าดังรายงานมาว่าโรม่าทีมดังจากทางอิตาลีจ้องดึงตัวชารีมูซอนด้าแข้งส่วนเกินของ chelsea มาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งแข้งยี่สิบห้าปีรายนี้โชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายและก็แทบไม่ได้ลงเล่นเลยนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยกลับมาลงสนามให้กับทางทีมสำรองของทีมเป็นระยะแต่ก็ยังไม่ได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสร จากการรายงานของโกได้เผยแล้วว่าทางหมาป่าของโชเซ่ มูรินโญ่พร้อมที่จะเซ็นสัญญากับทางมูซอนด้าที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ โดยเจ้าตัวนั้นออกมายืนยันมาว่าจะย้ายออกจากทีม ขณะเดียวกันรายงานภายเผยผ่านทางเวโรน่านะฮะ อีกทีมของอิตาลีก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวอดีตแข้งทีมชาติเบลเยียมชุด ยู เอส บี มาร่วมทีมเช่นเดียวกัน ซึ่งทางมูซอนด้าอยู่กับทาง chelsea มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้ว แต่ที่ผ่านมาโดนปล่อยตัวไปให้กับทางสโมสรอื่นยืมตัวมาใช้งานตลอดทั้งเรอัลเบติส เชลติก และก็วิสเทส โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ของสโมสรไปเพียงแค่ เจ็ด เกมเท่านั้น ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ในครั้งนี้ ตัวแทนแคดดี้ยันเพิ่มเงินข้อเสนอซื้อ chelsea แล้ว โดยตัวแทนนิกแคดดี้นะครับผมอีกหนึ่งแคนดิเดตยื่นซื้อสโมสร chelsea เผยได้เพิ่มจำนวนเงินยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมจากครั้งแรกไปยังเบรนกรุ๊ปหลังจากได้รับเงินทุนเพิ่มเติมจากกลุ่มทุนจากเกาหลีใต้ทำให้เขาสมหวังที่จะลุ้นได้เทคโอเวอร์ทีมรักแห่งนี้ โดยโฆษกของนิกแคดดี้บาสิทธิชาวอังกฤษซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่แสดงความสนใจที่จะเทคโอเวอร์ chelsea สโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเผยแล้วว่าได้รับเงินทุนเพิ่มเติมจากกลุ่มผู้สนับสนุนทางการเงินชาวเกาหลีใต้ Hana Financial Group และก็ ซี แอนด์ พี Sport Group ทำให้มีการปรับปรุงข้อเสนอเพิ่มจากครั้งแรกที่ยื่นไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาโดยสิงห์บลูนี้จำเป็นจะต้องมองหาเจ้าของทีมรายใหม่หลังจากที่โรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมคนปัจจุบันโดนรัฐบาลของอังกฤษนั้นคว่ำบาตรจากการที่เขามีความเกี่ยวข้องกับทางวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียที่ก่อสงครามกับทางยูเครนซึ่งแคตตี้เป็นหนึ่งในคนที่สนใจจะซื้อทีมรักและได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะบอกว่ามิสเตอร์แคนดี้เนี่ยเหรอได้ยื่นข้อเสนอราคามากกว่า สองพัน ล้านปอนด์ให้กับทางเลนกรุ๊ปวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ได้เพิ่มจำนวนเงินอย่างขึ้นมากเป็นอย่างมากนะฮะหลังจากทางสถาบันทางการเงินขนาดใหญ่ของเกาหลีอีกแห่งหนึ่งเข้าร่วมกลุ่มบริษัทของเขาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลักฐานของจำนวนเงินได้เพิ่มเติมได้ถูกส่งไปเป็นที่เรียบร้อยโฆษกของทางเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังได้กล่าว สำหรับช่วงเวลานี้อยู่ในระหว่างการพิจารณากลุ่มทุนที่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามา ซึ่งจากการรายงานมีกลุ่มทุนจากทางอเมริกา อย่างทอชโบลี่เจ้าของทีมเบสบอล แอล เอ Dodgers หรือกลุ่มทุน Ricketts Family เจ้าของทีมเบสบอลชิคาโกคัฟหรือจะเป็นกลุ่มทุนของมาร์ตินโบตัน อดีตประธานสโมสร Liverpool กับทางเซบาสเตียนโค รวมไปถึงซาอุดิมีเดียกรุ๊ปจากทางซาอุดิอาระเบีย โดยการพิจารณาจากทางเรนกรุ๊ปธนาคารที่ได้รับมอบหมายในการซื้อขายสิงคราม chelsea กำลังคัดกรองอย่างเข้มข้น ซึ่งการรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าจะใช้เวลาราวสองสัปดาห์ ก็จะได้เจ้าของทีมคนใหม่เข้ามาบริหารงานแทนเสี่ยหมี ซึ่งถูกคว่ำบาตรอยู่ในขณะนี้ และปัญหาต่างๆที่ทางสโมสรได้เจอก็น่าจะคลี่คลายในไม่ช้าก็เร็วๆนี้ ซารีอนาคตไม่แน่นอนสอแยกทางลาซิโอในครั้งนี้ โดยทางมาริซิโอ ซารีเทรนเนอร์ของทางลาซิโอกำลังมีอนาคตที่ไม่แน่นอน เพราะทั้งสองฝ่ายไม่มีความชัดเจนว่าจะร่วมงานกันต่อไปได้หรือไม่ ซึ่งทางลาซิโอนั้นมีช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงๆภายใต้การคุมทีมฤดูกาลแรกของซารีอย่างไรก็ตามจากความพ่ายแพ้ในเกมรถดาร์บี้ต่อทางโรม่าไปศูนย์ต่อสามเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขาหล่นมาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนน ซึ่งซารี่เนี่ยเซ็นสัญญาระยะยาวนะฮะสองปีกับทางลาซิโอเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว และก็มีการรายงานมาว่าท่านประธานสโมสรคาราดิโอโรลิโตปรารถนาอย่างยิ่งที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางอดีตเฮดโค้ช chelsea ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ที่ปรากฏตอนนี้คาดกันว่าการดำเนินการต่างๆนั้นจะถูกระงับเอาไว้ชั่วคราวนะ โดยทางโตริโต้เนี่ยไม่เพียงกังวลกับผลงานที่เกิดขึ้นในเกมแพ้โรม่าแต่ยังมีอีกหลายเกมที่พ่ายแพ้แบบหมดรูปในฤดูกาลนี้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทางลาซิโอกำลังพิจารณาเปลี่ยนแปลงเทรนเนอร์กันอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่ทางซารี่เองก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่พอใจแนวทางการซื้อขายนักเตะของสโมสรเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงขั้นให้สัมภาษณ์ตำหนิออกสื่อมาแล้วในครั้งนี้ สิงห์บลูตะลุยทีมชาติใครมีภารกิจเล่นเกมคัดเลือกบอลโลกและใครลงแข่งอุ่นเครื่องในครั้งนี้ โดยช่วงพักเบรกให้กับทางโปรแกรมทีมชาติเดินทางมาถึงรอบสุดท้ายของฤดูกาลนี้กันแล้ว โดยในช่วงเวลาดังกล่าวนี้มีทั้งศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไปจนถึงโปรแกรมกระชับมิตร เช่นเคยนะครับผมนักเตะ chelsea หลายๆคนนั้นถูกเรียกตัวติดทีมชาติรอบล่าสุดนี้แน่นอนว่าบางคนมีโอกาสกลับมายังฮอปแฮมในสัปดาห์หน้าด้วยความสำเร็จ จากการพาชาติของตนเองผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ได้ โดยในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคราวนี้แบ่งเป็นโปรแกรมเพย์ออฟสำหรับทีมชาติในโซนยุโรปและแอฟริกา ขณะที่โซนอเมริกานั้นเป็นเกมรอบคัดเลือกแบบแข่งพบกันหมดสำหรับเกมคู่ระหว่างสกอตแลนด์กับทางยูเครนถูกเลื่อนออกไปแข่งในช่วงเดือนมิถุนายนดังนั้นบินรีกิมอร์จะได้ลงเล่นร่วมกับทางทัพตาตันในช่วงโปรแกรมอุ่นเครื่องเหมือนกับอีกหลายๆทีมในยุโรปในครั้งนี้ เราได้ข้อสรุปภาพรวมของเหล่าแข้งสิงห์คราม chelsea ว่าแต่ละคนจะมีโปรแกรมแข่งขันที่ไหนและเมื่อไหร่และแต่ละรายนั้นมีอะไรต้องลุ้นกันบ้างโดยกันนี้ไปดูกันที่คัดเลือกฟุตบอลโลกยูฟ่า โดยกันนี้ก็จะมีอิตาลีนะฮะทีมชาตินี้ก็จะมีจอร์จินโญ่และก็แอมเมอร์สันพามิเอรีโดยทัพอันซูรี่เนี่ยจะได้ลงเล่นในบ้านของตนเองในเกมเพลย์ออฟฟุตบอลโลกรอบรองชนะเลิศดวลกับทางนอร์ทมาซิโดเนียที่ปาเลโมในวันพฤหัสบดีนี้ และหากพวกเขาเอาชนะคู่แข่งกันได้ก็จะลิ้วเข้าไปเจอกับทีมใดทีมหนึ่งระหว่างโปรตุเกสหรือตุรกีในวันอังคารหน้าและจะลงเล่นเป็นทีมเยือนโดยมีตั๋วรอบสุดท้ายเป็นเดิมพัน ต่อมาก็เป็นทีมชาติเวลส์อีพานอัปปาดูทีมมังกรแดงมีลุ้นผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นหนแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าแปด โปรแกรมถัดไปของพวกเขาคือการเจอกับทางออสเตรเลียที่คาร์ดิฟซิตี้ในวันพฤหัสบดีนี้และหากคว้าชัยชนะได้ก็จะได้ผ่านเข้าไปดวลกับผู้ชนะระหว่างสกอตแลนด์หรือยูเครนและจะได้เป็นเจ้าบ้านอีกนัดแต่เนื่องจากโปรแกรมของคู่สกอตแลนด์กับทางยูเครนถูกเลื่อนออกไปแข่งในช่วงเดือนมิถุนายนทำให้เวลต้องแข่งขันกับทีมใดทีมหนึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนไปด้วยสำหรับโปรแกรมในสัปดาห์หน้าพวกเขายังไม่มีกำหนดการออกมาว่าจะลงเตะกระชับมิตรหรือไม่ จะมาเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก ซี เอ เอฟ โดยการนี้ก็จะมีทีมชาติเซเนกัล คนที่ลงไปเล่นนะฮะก็จะมีเอดูอาร์เมนดี้ ซึ่งห้าชาติจากโซนแอฟริกาจะผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นการแข่งขันคัดเลือกนะฮะในรอบเพย์ออฟรอบไฟนอลจะลงเตะกันแบบเย้าเยือนเซเนกัลจะพบกับทางอียิปต์ทีมที่พวกเขาเพิ่งจะเอาชนะมาในการดวลจุดโทษนัดชิงชนะเลิศแอฟริกันคัพออฟเนชั่นโดยเมนดี้มีส่วนสำคัญกับความสำเร็จในครั้งนี้สำหรับเกมเล็กแรกจะแข่งขันกันที่กรุงไคโรวันศุกร์ที่ถึงนี้จากนั้นทัพสิงโตแห่งอาตริกา จะกลับมาเล่นที่ National Stadium ในเมืองไดอัมมานีอาดูที่เพิ่งจะปรับปรุงใหม่ความจุอยู่ที่ ห้าหมื่น ที่นั่งในช่วงวันอังคารที่ถึงนี้ สำหรับทางการหน้าพวกเขาเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อขุมกำลังลุยฟุตบอลโลกรอบเพย์ออฟไฟนอลดังนั้น เรายังไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าบาบาบรามันจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมดาวดำหรือไม่สำหรับเกมแรกกาน่าจะได้เล่นในบ้านในวันศุกร์นี้ส่วนอีกนัดจะแข่งขันกันในวันอังคารหน้า ต่อมาก็จะเป็นคัดเลือกฟุตบอลโลกในโซนคอนคาเคฟ โดยงานนี้ของทีมชาติสหรัฐอเมริกา ก็จะเป็นคริสเตียนพูลิซิสกัปตันอเมริกันสำหรับโซนคอนคาเคฟจะทราบทีมที่ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในโปรแกรมช่วงปลายเดือนนี้ทันทีสำหรับทัพพญาอินทรีขออีกแค่ ห้า แต้มจาก สาม เกม ก็จะการันตีจบท็อป สาม ของตารางคะแนน และผ่านเข้าไปเล่นที่กาตาร์แบบอัตโนมัติทันที และข่าว chelsea ในช่วงเย็นก็มีเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามรับชมกันต่อไปครับ